คันเจ้าได้ขึ้นขี่หลังช้างกั้งห่มเป็นพญา กะอย่าลืมชาวนาผู้ขี่ควายขอนกล้า เจ้าสิไปทางหน้าให้เหลียวเบิ่งทางหลัง ถ้ามันเป็นมลูดทูดเท่าเสียแล้วอย่าสิไป วัดจะดีใช่ดีที่โบสถ์สวย หรือร่ำรวยด้วยทรัพย์นับอสงไขย วัดนั่นดีเหล่าพระสงฆ์ทรงธรรมทรงวินัย ถือหลักชัยอรหันต์เป็นสันดาน วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วย บ้านจะสวยเพราะมีวัดช่วยดัดนิสัย บ้านและวัดผลัดกันช่วยก็อวยชัย ถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทาง ตากับตีน ตีนกับตา อยู่กันมาแสนผาสุก จะนั่งลุกยืนเดินเพลินหนักหนา มาวันหนึ่งตีนทะลึ่งเอ่ยปรัชญา ว่าตีนนี้หนามีคุณเสียจริงๆ ตีนช่วยพาตาเที่ยวชมที่ต่างๆ ตาจึงได้ชมเมืองและช้อปปิ้ง เพราะฉะนั้นเจ้าดวงตาอย่าประวิง ว่าตีนนี้หนาเป็นสิ่งควรบูชา ตาได้ยิน ตีนคุยโม่ก็หมั่นไส้ จึงร้องบอกออกไปด้วยโทสา ว่าตีนนี้หนาเดินไปได้ก็เพราะตา ดูมรรคาเศษแก้วน้ำไม่ตามตีน เหตุฉะนั้นตาจึงมีส่วนสำคัญกว่า สรุปแล้วทั่วธานินตีนไปได้ก็เพราะตา ตีนได้ฟังก็เครียดแค้นแสนจะโกรธ จึงพิโรธกระโดดไปที่หน้าผา เพราะอวดดีคุยเก่งเบ่งกวดตา ดวงชีวาจะดับไปไม่รู้เลย ตาเห็นตีนทำเก่งเร่งกระโดด ก็พิโรธระงับหลับตาเสย ตีนพาตาทลาล่มทั้งก้มเงย ตกผาเลยตายหาตั้งตาตีน